วันนี้ขอให้ปลอดภัยครับที่สำคัญขอให้ได้เพื่อนเยอะๆครับกับมิตรภาพที่แฟนพันธุ์แท้ปีที่แล้วคงจำได้บรรยากาศนั้นสนุกมากครับที่มาให้การต้อนรับในขณะนี้ทุกภาคส่วนเราพร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมจะ ที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับที่ยังไม่ได้แสดงหลักฐานเอกสารอะไรต่างๆนะครับ ใครที่สมัครออนไลน์แล้วเอกสารพร้อมแล้วพบกันที่แล้วก็รวมไปถึงรับเสื้อ เอาเป็นสีเดียวครับพี่น้องนักปั่นที่รักครับนะ เป็นสีเหลือง สำหรับบรรดาเรามารวมพลังกันนะครับ เดี๋ยวในเวลา 8 นาฬิกาเราจะเริ่มต้นปิดทางทุกคนต่อจากนั้นนะครับเราก็จะรวมพลแล้วก็ ดูแลเรื่องของรายละเอียดต่างๆเรื่องครับเอกสารต่างๆอุปกรณ์ต่างๆก็ ให้รีบดำเนินการ ไปต่อกันที่นะครับ สนามที่กำแพงเพชรดีต้อนรับครับบรรดาพี่ๆนักปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพครับวันนี้ ชาวไทยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นแล้วก็ได้ให้การต้อนรับบรรดานักกีฬาครับ เราอยู่ด้วยกันนะครับกับเพื่อนกระเสียวนะครับที่นี่ และก็โครงการดีนะครับที่จะทำให้บรรยากาศ ที่มีความสุขอย่างที่ บรรดาพี่น้องที่ มีความบรรยากาศอบอุ่นอย่างนี้ก็ต้อง บนสันเขื่อนที่กระเสียวครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักทีมงานกันหน่อยนะครับวันนี้มากันนะเพราะว่าต้องเจอกับของจริงนะบรรดานักกีฬาที่เป็นสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมของเราครับ นะ ข้างนอกนะครับแล้วก็ไปรับเบอร์นะครับ รับเบอร์จริง
ว่านี้ไม่ต้อง
ที่ข้างในนะครับ
ยังเลยนะตอนนี้
การแห่งประเทศไทยไทยพัฒนาเราครับ บรรยากาศเช้าๆอย่างนี้นะครับวันนี้แจ้งประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนักกีฬาว่าจะต้องทำอย่างไร นะ วันนี้ เตรียมตัวได้เลยครับนะใส่เสื้อสีสวยๆ ไปกินให้เขาหน่อยให้ไปกินเขาหน่อย เขาขอร้องไป ปกติแล้วนะครับให้บรรยากาศแล้วก็ ให้เหลือนะครับอย่าให้เหลือ เป็นใครก็ได้นะครับคุณเป็นใครก็ได้นะครับ ร้อนนะครับมีปาท่องโก๋นะครับฟรีนะครับฟรีนะเชิญได้เลยครับไปใช้บริการได้เลยที่นี่เรามีน้ำใสใจจริงที่นี่เรามีเพื่อนมีพี่
จะมี1 ถึง 10ครับ ถ้วยสีเงินได้ทุกคน แต่ถ้วยสีทองเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่งต้องขออนุญาตครับ เราขออนุญาตทีเดียวทั้งปีเลยครับสี่สี่สี่
ครับแฟนๆจักรยานครับ นักปั่นที่นั่นมีพี่ๆผู้ตัดสิน
ก็ทั้งทอง
ที่นั่นมีเจ้าหน้าที่ทีมงานทุกภาคส่วนไปรอท่านอยู่แล้วครับ
ฝากเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมบรรยากาศการถ่ายทอดสดนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์จากที่ของอำเภอด่านช้างนะครับ พื้นที่ความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรี
แย้มพลายพิลมนะครับท่านนายอำเภอด่านช้าง ท่านชานนท์เสือพิทักษ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรัก
เรียนขอบคุณท่านประธานที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเปิดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยราชกุมารีสนามที่ 4กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 และ 18
นักกีฬาเจ้าหน้าที่และก็สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบทาน ในพิธีเปิดการแข่งขันจักรยาน ตามที่ ท่านได้กล่าวรายงานมา ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน 2506 จากทาง สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยสุพรรณบุรีอีกทางหนึ่งด้วย ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบพระคุณสมาคมคึกคักอีกครั้งหนึ่งโดยการนำกีฬาจักรยานมาเป็นกรให้การจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยและการจัดการแข่งขันจักรยานปั่น
จะได้มอบของที่ระลึกให้กับทางท่านประธาน ส่งจักรยาน แจกกันดอกไม้กับมิตรภาพที่แสนอบอุ่นครับ เสื้อเหรียญที่ระลึกที่ กำลังจะเริ่มต้นในอีกไม่กี่นาทีที่ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนั้น เพื่อที่ได้นำไปใช้ในโครงการ ไปใช้ในวิโดยคุณศิริรัตน์ยิ้มถนอมครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับนายนะ ขอบคุณครับ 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 และปรบมือดังๆขอบคุณทุกหน่วยงานทุกองค์กรบนเวที เราพร้อมแล้วครับที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต้อน
ครับได้ไหมพี่เชา อ๋อของตีแล้วตก โอ้โหที่3 2 1สู้ครับ ครับได้ไหมพี่เชา อ๋อของตีแล้วตก โอ้โหที่3 2 1สู้ครับ ที่เป็นแฟนจ๋าสู้ครับที่เป็นแฟนจ๋าสู้ครับบุรี3 2 1ให้ขาดตอนอย่าให้ขาดตอนครับกดไลค์กดแชร์หน่อยครับต้องทางเลย3 2 1สู้ครับบุรี
นะฮะก็ปีหน้า รูปแบบของ AD แบบที่ไปด้านหน้าเลี้ยวขวาลงด้านล่างนะครับพี่หนุ่ย
ครับ มาแล้วครับน้องฝนครับเดินหน่อยครับนะให้กับในใจเสมอครับที่นี่คุณเป็นใครไม่สำคัญวันนี้
นะฮะก็ปีหน้า รูปแบบของที่ไปด้านหน้าเลี้ยวขวาลงด้านล่างนะครับ
ครับ มาแล้วครับน้องฝนครับเดินหน่อยครับอยู่ในใจเสมอครับที่นี่คุณเป็นใครไม่สำคัญวัน ถอยหลังครับ 2 1ขอ เราตกลงกันไว้นะครับออกไปแล้วเลี้ยวขวาครับใครบอกคันขาขาแรง บอกอยากจะลองของกับนักแข่งสักหน่อยครับนะกีฬากรุงเทพนะน้องโฟกนะครับพิชนาเฟรมวัดดงน้อยเบสแบงค์อ้าวสิขันนะครับโอ้โหมาจากฮะ หลากหลายที่กันทีเดียวครับแม่รอยยิ้มหนุ่มๆครับเจ้าแม็กครับนักกีฬาอดีตทีมชาติไทยครับมาดูจากพิษณุโลกครับเป็นไงจ่าโจ้วันนี้สู้ไหมเช่าหยางครับพี่ตุ้มครับจากลพบุรีครับ มาแล้วครับโอ้โหวันนี้จัดเต็มครับยินดีครับสมัยเจริญชาตินาเสรีวันนี้ต้องได้วันนี้น่าจะได้แชมป์ครับ70กว่าลุงปิ๊กครับโอ้โห จากพิษณุโลกครับเป็นไงจ่าโจ้วันนี้สู้ไหมเช่าหยางครับพี่ตุ้มครับจากลพบุรีครับ มาแล้วครับโอ้โหยินดีครับสมัยเจริญชาตินาเสรีวันนี้น่าจะได้แชมป์ครับ70กว่าลุงปิ๊กครับโอ้โห อ๋อครับขี่เบาๆหน่อยนะครับน้องขี่เบาๆหน่อยนะครับนักกีฬาทีมชาติจากวัดดงน้อยนะครับวันนี้จากสกายไรเดอร์นะครับ ทีมงานเชียร์ดีมองหน้าและมองหลังหนูจะไปยังไงครับครับ อ๋อครับขี่เบาๆหน่อยนะครับน้องขี่เบาๆหน่อยนะครับนักกีฬาทีมชาติจากวัดดงน้อยนะครับวันนี้จากสกายไรเดอร์นะครับ ทีมงานเชียร์มองหน้าและมองหลังหนูจะไปยังไงครับ
สีเหลืองมีไหมลูกหมวกสีส้มอ่ะ
แม่หมวกส้มมาแล้วแม่
ฮะ
แม่อัดเลย
เอออัพแล้วอัพแล้ว โอ้ยตายแล้ว
นะนะ
ผู้ผ่านนำไหม
มา
แน่นกไม่ทันแล้ว
โอ้ยโดนเบียดเนาะ
โดนปิดโดนปิดโดนปิด
โอ้ โอ้ โอ้
เต็มไปเลย
มันห่างกันเนาะรุ่นนี้เนาะ
นี่ไม่ใช่
อ๋อดีมาหมดละ
อันนี้รุ่น L มาหรือยังลูก
รวมหมดเลยครับเนี่ยครับ
อ๋อรวมไม่รวมเดี๋ยวนะ
กลุ่มใหญ่นะครับระวังนะ
บางหมองหนูเนอะบางหมองหนูนะ กันนะ
ได้
ไอ้เข้าเลยไอ้เข้าไอ้เข้า
เอาเลยเลยเลย
โว้
อันนี้
อันนี้ภูผา นี่สีส้มภูผา
ว้าว
เร็ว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 ปั่นเร็วเร็วเร็วปั่นเร็ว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 เลย
อันนี้กลุ่มไหนเนี่ย
เด็กหญิงธัญพัฒน์กตัญญูสูตรครับจากทีม DNQT
ชิดกันชิดกัน
นะครับวันแห่งชัยชนะที่ทุกคนรอคอยครับ รางวัลอันดับที่ 4 อันดับโตเควินจีรา แชมป์ยกให้เขาคนนี้ปัณฑรกลางทองจากแก๊งแฟนฉันชมรมกีฬาจักรยานสมุทรสาครนะครับผลงานนี้ต้องบอกได้เลยครับ แน่นๆผ่านไปแล้วอีกหนึ่งรุ่นท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับบรรดานักปั่นเกี่ยวกับอันดับไม่เกี่ยวกับผลยินดีกับนักกีฬาชายไป2รุ่นกลุ่มอายุแล้วเวทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรากำลังจะยินดีกับนักกีฬา พลุงานสูงจากสิงห์บุรีทีมเช่าหยาง OKO และ ณัฐรสจันสอนจากพิชแมนแฟนวัดวังน้อยครับแม่วันนี้ FC จัดเต็มครับ เป็นรางวัลแห่งชัยชนะ สารวัตรโจ้ผู้กับโจ้ครับหรือจะเป็นทีมนะครับอาจารย์จำเริญคนชาญครับจากรางวัล 11-12 ปีชาย เฟรมต้องบิน 46 จากพิษณุโลกครับ ครับในช่วงนี้ประชาสัมพันธ์แจ้งครับนักกีฬารุ่นทั่วไปชาตัวครับเพื่อรับรางวัล เชิญครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ผลเสือภูเขา คะแนน เก็บคะแนนสนามที่ 4 อันดับ 5 วุฒิชัยใจปินตาจากทีมราม 19 ครับ จากเช่าหยาง อันดับราชนาวีเช่าหยาง รุ่นพี่ครับอันดับ 2 สำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิครับคว้าแชมป์ในสนามที่ 4 นี้ไปครอง ทานประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้แก่ เด็กทั่วโลกครับ 96 คะแนนครับ วันเขาประสบผลสำเร็จแล้วครับ วัชรพงษ์ฟ้าแชมป์ถ้วยพระราชทานไปครอง รางวัลอันดับที่ 2 เด็กชายเจษฎาพรใจเย็นแน่ รางวัลอันดับที่ 3 เด็กชาย รางวัลที่ 4 เด็กชายภัทรวัฒน์อุบลใสจากแก๊ง ตลอดช่วงระยะเวลาผ่านมา ศึกษาต้องดูแลเรื่องของ ครอบครัวเช่นเดียวกันครับสุภาพ14 ปีหญิงพร้อมแล้วเชิญทั้งสามท่านครับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2560 92 คะแนนครับ รางวัลอันดับที่ 2 เด็กหญิงปุณณพัฒน์ลูกนาสูงจากสิงห์บุรี และรางวัลอันดับที่ 3 ณดามณีรื่นรวยครับ ผ่านไปหนึ่งรายการ เด็กชายพัชรพงษ์สังคสอนจากพิชแมนเปรกองบิน 46 จากพิษณุโลกครับ โอ้เชิญครับ เป็นคนเก่งเป็นคนดีที่น่าเชิดชูครับ พัชรพงษ์ รางวัลอันดับที่ 2 ปัณกรกลางทองจากแก๊งแฟชั่นชมรมกีฬาจักรยานส้ม เด็กชายณภัทรพีจงประเสริฐแฟชั่นสมุทรสาคร 84 เด็กชายนาทีพงศ์ศรีไพบูลย์ครับ วิ่งครับ 59 คะแนน
ชูถ้วยดู
ต่อไปขอพบทั่วไปชายครับทั่วไปชายคะแนนรวมเกียรติจันทภูวดลลูกเก่งของเราทั้ง
ถ้วย
5 คนก่อนครับในประเภทแช คะแนนรวมแชมป์ถ้วย รางวัลเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2560 พิมพิดานีละประยูนจากเลนโซไซคลิ่งครับ 100 คะแนนเต็มครับ รางวัลอันดับที่ 2 เด็กหญิงกัญญาพรโพสุพรรณจากสมาคมจักรยานช้างดารากำแพงเพชร8ชาแก้วหานามจากบ้านนา ไบชุมพร 50 คะแนน เด็กหญิงพันชนกจิตนาภิรมย์เลนโซไซคลิ่งทีม
ยกด้วยไหวไหมลูกไหวไหมลูกไหวไหมเอาละ เอา
พฤษภาประจำปี
เดี๋ยวมาเอาใบประกาศก่อน
เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2565 ได้แก่ นายเกริกเกียรติบุญสะอาดจากทีมจักรยานสำ รางวัลอันดับที่ 2 นายจักรพัฒน์วรศิริครับจากนายภูวดลโชติพลครับจากสมาคมกีฬา จังหวัดอำนาจเจริญฮีโร่ครับ รางวัลอันดับที่ 4 นายวุฒิชัยใจปินตาครับทีมพราม 19 อาสาสมัครทหารพรานณรงค์ฤทธิ์นิลสุวรรณราชนาวีราชาจักรยาน 9 คะแนน ผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ขออภัยนะครับใจมาประกันภัยครับ รางวัลอันดับที่ 3 นายเพชรพนมพันเมืองครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครรู้ใจเราก่อนโอเค และรางวัลอันดับ 5 รางวัลไทยลา โรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย รางวัลอันดับที่ 4 เด็กชายวัชรพงศ์ที่ 3 นายกิติโชคเทียมเพชรทีมจักรยานสำนักงาน และแชมป์เด็กชายธนพัฒน์สกุลแตรพราม 19 โรงเรียนปราจีนราชสมัครทีม